สวัสดีคนทุกท่านด้วยนะครับผมรายการ Chillypillow เนี่ยนะครับผมครับวันนี้ก็ ผมมากับการที่ผมกลับมาวันนี้มาเพื่อการผมจะมารีวิวโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่แบบว่าเป็นโปรแกรมที่ ออกจะดูดีมากนะฮะสำหรับ คนที่กำลังมองหา wallpaper ที่แบบสวยๆแบบนี้นะฮะเห็นไหมมันเคลื่อนมันเคลื่อนไหวได้ด้วยเห็นปะอ่าเป็นเงี้ยเออเป็นงี้เป็นงี้เป็นงี้โอเค ก็สำหรับใครที่กำลังมองหานะผมมีวันนี้ผมมีโปรแกรมมาแนะนำเป็นโปรแกรมใน Steam นะครับ ชื่อว่าโปรแกรม Wallpaper Engine นั่นเองครับเดี๋ยวผมเปิดหน้าต่างร้านค้าให้ดูก่อนนะ อ่าไปหน้าร้านค้านะ เนี่ยหน้าตาหน้าตาในร้านค้าจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่า แนะนำพวกโปรแกรมหลายโปรแกรมเลย อันนี้ผมก็จัดมาแล้ว อ่าใน Steam มันจะอยู่ที่ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับผมก็ใครสนใจก็ไปจัดมากันได้ ผมเปิดหน้าตาโปรแกรมให้ดูนี่หน้าตาโปรแกรมเป็นอย่างนี้ มีให้เลือกมากมาย wallpaper นะฮะ อันนี้ผมโหลดมาพวกเนี้ย นะฮะ ก็มันก็สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ เปลี่ยนแบบ ผมใช้อันนี้อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองใช้อันนี้ผมโหลดมา ลองไปใช้อันนี้ปุ๊บกด นี่ เห็นไหมเปลี่ยนแล้ว มันจะมีตั้งค่านะครับแบบว่าสำหรับบางคนนะฮะครั้งแรกที่แบบอ่าอาจไม่ได้อาจไม่ได้กดว่าให้มันเปิดใช้งานทันทีนะฮะ wallpaper จะเป็นอันเดิมที่มันไม่ได้เคลื่อนไหวอยู่ ไม่ใช่ของ Wallpaper Engine นะฮะ ก็มันก็ต้องตั้งค่านะให้มันแบบเปิดทันทีเลยเวลาเปิดเครื่องนะครับ มันจะเป็นเครื่องอ่ารูป Wallpaper Engine ขึ้นมาเลยนะฮะอ่าก็มีหลายอย่างเลยนี่ น่า บางอันมีเสียงเลยนะ รู้สึกอันอันนี้มันมีเสียง ลองดูดิ เนี่ยเห็นปะ Viper L นะครับมีเสียงด้วย <laughs> โคตรขลังบอกกันนะเวลาเล่นอะไรอย่างนี้ อ่า นะฮะ ก็ประมาณนี้ สำหรับตัว Viper นั่นเองนี่ โคตรเท่บอกเลยนะ นี่ <laughs> เปิดคอมมานี่หลอนบอกเลย นี่ อ่ามีเสียงด้วยมั้งอันนี้รู้สึกมีปะไม่รู้วะเออ นี่เสียงแบบ ยังหลอน นะฮะ ก็เราจะปิดไปก่อนนะ โอเคก็ เราจะพูดถึงการดาวน์โหลด ดาวน์โหลด สอนดาวน์โหลดพวก wallpaper พวกนี้นะฮะ ก็ถ้าถามว่าเราเอาไอ้พวก wallpaper ผมโหลดไอ้พวกนี้มาจากไหนเนี่ย wallpaper พวกเนี้ย อ่า ผมโหลด ที่ผมโหลดมาเนี่ย ผมโหลดมาจากไอ้อ่า อยู่ไหนวะ มันจะมีอยู่ในเวิร์กช็อปนะฮะ อ่านี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้เลย นี่เวิร์กช็อปนะฮะ ก็มี wallpaper มากมายให้เราเลือกโหลดได้นะฮะ ผมก็โหลดมาแล้วแหละหลายๆอัน แต่ว่า ถ้าอยากโหลดเพิ่มก็โหลดได้ เดี๋ยวผมลองโหลดให้ดูสักอันแล้วกันนะ อ่า เราก็กดเข้าไปดูได้ด้วยเนาะ เนี่ย บางอันมันก็จะ ขึ้นนั่นนี่ให้ดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมลอง อื อืม ก็จะมีโหมดให้เลือกกองได้นะฮะ นามธรรมนี่คืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกัน อ่า มีโลบอ เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> อนิเมะเมื่อกี้ มันเชื่อมกับ Steam นะครับ อันนี้เป็นเวิร์กช็อปใน Steam นะฮะ ที่ เราได้เชื่อมกับ Steam ไว้นะฮะ ก็มีคนเหล่า player ทำขึ้นมานั่นเองนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองโหลดมาให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกันนะ อืม เนี่ย แมว แมวเล่น <laughs> เล่นอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ย นี่ฮะ ก็จะเป็นแบบพีขึ้น preview ให้ดูอย่างเงี้ยฮะ อ่ะเดี๋ยวผมลองโหลดให้ดู อืม มันจะขึ้นเลยบอกว่า อ่า ดาวน์โหลดไป ตูม การติดตั้งนะฮะ นี่ ดาวน์โหลดเรียบร้อย ทำไมไม่ขึ้น นี่มาแล้ว อ๋อ บาง บาง เออ ผมลืมบอกไอ้บาง บาง wallpaper มันเราก็สามารถเล่นใน wallpaper ได้เลยนะฮะ เห็นไหม นี่นะ แหม โคตรเท่ บอกเลยนะ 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 เท่มาก เห็นไหม เออ แมวเล่น <laughs> ทำให้การเล่นคอมของคุณเนี่ย ดูมีความสุขสนุกมากขึ้นนะฮะ นี่ น่ารัก โอเค เอาก็ มีแค่นี้แหละเนาะ ประมาณ ราคาถูกเป็นกันเอง เก้าสิบเก้า บาทใน Steam นะฮะ ก็ใครสนใจโปรแกรมดีๆแบบนี้ Wallpaper Engine ผมแนะนำโปรแกรมที่ดีเหมาะกับทุกคน ราคาถูกย่อมเยาแง่บวกอย่างยิ่งเห็นไหมนะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากผู้ใช้ โคตรดีบอกเลย นะ ใครอยากได้ไปจัดมันมา เก้าสิบเก้า บาทเอง สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ต้องขอลากับการเล่นกับเจ้าแมว เจ้าแมวน้อยตัวนี้ <laughs> ดูมันเล่น โอเคครับ ก็ขอลาไปแล้วกันครับ สวัสดีครับผม แมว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 